เมนูวันนี้เรามาทำห่อหมกปลานิลครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทาน แล้วก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้ และต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน วันนี้เราเอาปลานิลมาทำอีกสักเมนูหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับแต่ว่าได้รสชาติอร่อยถูกใจจริงๆสักครู่กลับมาครับ เมนูปลานิลวันนี้นะครับอยากจะเนื้อปลานิลเฉพาะเนื้อจริงๆเลยนะครับไม่มีก้างและก็แม้กระทั่งไม่มีหนังด้วยเช่นกันเราลองมาทำเมนูที่เป็นเมนูนึ่งๆกันนะครับแต่ว่าเป็นนึ่งๆแบบที่มีรสชาติเข้มข้นทั้งกะทิแล้วก็พริกด้วยนะครับ เมนูวันนี้เรามาทำห่อหมกปลานิลครับก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของการทำห่อหมกปลานิลกันเลยครับเริ่มกันที่ เนื้อปลานิลครับสำหรับเนื้อปลานิล1ตัวนะครับตรงนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็แล่เอาเฉพาะเนื้อมาล้วนๆเลยทีเดียวนะครับก้างก็ไม่เอาแล้วก็แม้แต่หนังเราก็ใช้ช้อนนะครับขูดเอาเฉพาะตรงเนื้อออกมาเท่านั้นเองไม่มีหนังในตรงนี้ด้วยซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการเอาไปบดแล้วก็มาทำเป็นห่อหมกของเรานะครับเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ในการผสมห่อหมกนะครับก็มีหลายอย่างเลยทีเดียวเริ่มที่พริกแกงแดงครับซึ่งตรงนี้ผมใช้ประมาณ1ช้อนชานะครับเพราะว่าใช้ปลาแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองแล้วก็น้ำปลาครับอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำกะทิซึ่งตอนนี้เตรียมไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนที่เราใส่เนี่ยก็ค่อยๆทยอยใส่แล้วกันดูว่าความเหนียวของตัวเนื้อปลาจะมีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ปลาค่อนข้างเละนะครับอีกนิดนึงก็คือตัวเกลือครับเดี๋ยวผมจะผสมลงไปเล็กน้อยเพื่อดับความคาวของเนื้อปลาครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีน้ำตาลปี๊บครับใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่อีก1ฟองนะครับและผักต่างๆที่เราจะใส่เข้าไปก็มีกะหล่ำปีครับเดี๋ยวเราจะซอยแล้วไปต้มซะก่อน ใบมะกรูดซอยนะครับใส่ไปได้สดๆเลยแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้าซอยซึ่งมาตกแต่งด้านหน้านะครับเพื่อให้ความสวยงามกับห่อหมกของเราเพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มเตรียมเนื้อปลากันเลยครับ ก่อนอื่นเราเกลือคลุกในเนื้อปลาเล็กน้อยครับเพื่อลดความคาว หลังจากนั้นเตรียมมาบดเนื้อปลากันได้เลย เราได้เนื้อปลาที่บดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราพักเนื้อปลาไว้ก่อนแล้วมาเตรียมกะหล่ำปลีกันครับ สำหรับกะหล่ำปลีนะครับเราจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่ให้ง่ายต่อการใส่ในถ้วยห่อหมกของเราครับ เมื่อซอยกระหล่ำปลีเรียบร้อยแล้วตั้งหม้อเตรียมต้มน้ำกันได้เลย เมื่อน้ำในหม้อเดือดเรียบร้อยแล้วเราผักกระหล่ำใส่ได้เลย เลยต้มผักจนสุกนะครับสังเกตได้ง่ายเลยก็ตรงที่ว่าตัวผักเนี่ยจะเริ่มนิ่มแล้วก็ตัวใบก็จะเริ่มใสขึ้นเมื่อใบเริ่มใสขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ตักออกจากหม้อได้เลย หลังจากที่เราเอาใบสุกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเราใบสุกนั้นใส่ไปในน้ำเย็นครับเพื่อที่ว่าจะให้น้ำเย็นช่วยทำให้ตัวใบคงรูปและก็อยู่ได้อย่างสวยงามครับ เราได้ผักที่ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พักตัวผักไว้ก่อนแล้วก็เรามาทำเนื้อปลากันต่อ เดี๋ยวเราจะคลุกเนื้อปลากับทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ตอนแรกนะครับเพราะฉะนั้นใส่เนื้อปลาในชามอ่างได้เลย หลังจากนั้นพริกแกงแดง ตัวพริกแกงแดงนะครับสามารถใส่มากกว่านี้ได้ถ้าหากว่าชอบเผ็ดนะครับตอนนี้ผมใส่นิดเดียวเพราะว่าไม่อยากให้ตัวห่อหมกของเราเผ็ดมากเกินไปตามด้วยน้ำตาลปี๊บซึ่งผมจัดการละลายน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อที่ว่าจะได้ง่ายในการคลุกครับ แล้วก็ไข่ไก่1ฟอง น้ำปลา แล้วก็ใบมะกรูดซอยครับ คลุกทุกอย่างรวมกันได้เลยนะครับ หลังจากคลุกทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วตามด้วยน้ำกะทิสัก1ช้อนโต๊ะก่อนครับ เราใส่น้ำกะทิทีละนิดได้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ควบคุมความแน่นของตัวเนื้อห่อหมกถ้าหากว่าใส่เยอะเกินไปมันอาจจะทำให้เนื้อห่อหมกมันเหลวนะครับเพราะฉะนั้นใส่ทีละนิดค่อยๆคนไปเรื่อยๆก็จะทำให้รู้สึกว่าควบคุมความเหลวควบคุมความแน่นได้ดีกว่า งั้นตอนนี้เมื่อเราได้เนื้อห่อหมกที่พอดีแล้วเรามาเตรียมจัดใส่ถ้วยได้เลยครับ เราใบกะหล่ำปลีที่ลวกเรียบร้อยแล้วใส่ไว้ที่ก้นถ้วยได้เลยนะครับเราสามารถใช้เป็นถ้วยแบบนี้หรือว่าถ้วยแบบไหนก็ได้หรือถ้าหากว่าอยากจะทำเป็นใบตองห่อก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้ทำเป็นถ้วยเพราะว่าสะดวกดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อเรียงเรียบร้อยแล้วเราเอาตัวห่อหมกที่เราเตรียมไว้ครับตัวเนื้อปลาที่เตรียมไว้วางไปได้เลยในเนื้อห่อหมกนะครับเราสามารถที่เอาใบกะหล่ำปลีที่ลวกไว้เรียบร้อยแล้วผสมลงไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อที่ว่าในห่อหมกจะได้มีเนื้อของผักผสมอยู่ด้วยหรือถ้าหากว่าอยากจะใช้ผักอย่างอื่นเช่นโหระพาก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างใส่ในถ้วยเรียบร้อยแล้วเตรียมตั้งหม้อนึ่งเพื่อที่จะนึ่งห่อหมกของเราได้เลยครับ เราใช้เวลานึ่งห่อหมกให้สุกเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก20นาทีครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน ได้มาแล้วนะครับห่อหมกปลานิลสีตัวเนื้อห่อหมกอาจจะไม่แดงเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าเราใส่น้ำพริกแดงเนี่ยพริกแกงแดงเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะเป็นห่วงว่าจะเผ็ดเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะให้มันสีแดงมากกว่านั้นก็ใส่พริกแกงแดงเยอะเข้ามาหน่อยส่วนสีแดงก็จะขึ้นมาในเนื้อของตัวห่อหมกสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเรามาแต่งหน้าอีกนิดนึงราดหน้าด้วยน้ำกะทิครับ ตามด้วยใบมะกรูดซอย พริกแดงชี้ฟ้า แล้วก็ปิดด้วยใบผักชีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ง่ายๆกับปลานิลครับลองทำกันดูสำหรับเมนูนี้ห่อหมกปลานิล ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและก็พันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ